สบายดีมื้อนี้เหาสีาพาไปเบิ่งเ,งเงงสหหน้น,น,เน,เน,เนทางตัดไม่จากเมืองหงสาวไปหาหนคาข้อลงพระบางบ่อนที่เห่ายืนอยู่นี้เป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางตัดไม้จากเมืองหงสาวไปหานาข้อลงพระบางบ่อนที่เหายืนอยู่นี้เป็นโครงการโฮมมือระวางเล่าไทยเส้นทางเส้นนี้เป็นเส้นทางที่โค้งและก็ง่ามมีธรรมชาติตามเส้นทางหลายธรรมชาติละกามีเหวโอ้ง่ามเส้นทางนี้เดียวเหาสีาพาไปเบิง้ง แต่ละบอนแต่ละมอดแต่ละมองแต่ละมองขนานนะมันมีเหลือได้เฮอเบิ้งเดี๋ยวเข้าสีผ้าไปเบิรงจากจุดนี้ไปหาหนครข้อลงพะบางไปเข้าสีผ้าไปเบิรงเลยจากนี้ไปหานครข้อลงพะบางไล่หาทางร้อยสิบห้าลักไลยาทางร้อยสิบห้าลักเดี๋ยวเข้าสีผ้าไปเบิรงเลยไป บอนนี้ก็เป็นจุดผู้สูงสมโคบได้บอนนี้เด้เท้าเลียวเห็นอยู่พุ้นเลยมันเป็นเส้นทางพ้นตัดผู้ขึ้นไปบักทุงสูงอยู่พุนนะรากาแถวนี้ก็เป็นผู้เป็นผู้เขียวสวยสดค้นงามอลีไรเส้นทางนี้ก็ตัดไปตามน้อยผู้น้อยนี้ก็ผู้สูงสมคบงามอลีการการโคดโค้งของเส้นทางนี้นะเท้าสามารถเลียวเห็นอยู่พุนเลยผู้งามอลีมาเดอ้อคุณเรื่ามีโอกาสก็มาลิ้นมาเที่ยว ล้อทางเส้นนี้มาเบิ้งเด้อเดี๋ยวห้าสิภาพไปเบิ้งนี้มันสิมีพีเลยได้ จุดนี้ก็เป็นจุดชมวิวที่งามมะลิแถวนี้นะรอ,อบรอบนี้มีแต่ผู้ได้ผู้น้อยนะก็อยู่ต,ต,ต่ำต่ำตก็ผู้น้อยที่เหายืนอยู่อีผู้น้อยที่เหาค่อยเห็นอยู่พุนนะต่ำมะลิได้จะพูพูอยู่พุนแล้วก็เป็นเป็นจุดที่งามมะลิเห็นผู้เขียวผู้อยู่รอบรอบแถวนี้อากาศดีมอลิได้แถวนี้นะในอนาคตบ่อนที่เหายืนอยู่นี้ต่อไปนี้เพิ่นน่าจะเฮ็ด้านกาแฟน,นะแถวนี้มันมี้านกาแฟ้านซ่อมแปลงโลดปั๊มน้ำมันแน่นอน แถวๆนี้อากาศเย็นดีเลยนะแถวนี้ได้เป็นวิวที่สวยสดงดงามเลยสำหรับทางเส้นนี้บ่อนนี้ก็งามเลยย่อมห้ามงามทางเส้นนี้มันมีวิวหลายาาาธรรมศาสตร์ก็หลายเดี๋ยวห้าสิบาไปเบิ่งอีหลายๆบ่อนไปเดี๋ยวห้าสิบาไปเบิง่งไปเบิ่งน้ำกันเด้อ ูเขตนี้เพิ่นกะเฮ็ดทางนี่คือสีห้าสมโครนอยู่แถวนี้เข้าสีสังเกตเหตุเพิ่นตัดสลบพูลงมาหลายอยู่ดีในแถวนี้นะนบแต่นี้ไปหาปุ้นบ่อนแดงๆปุ๊บมักไก่เพิ่นตัดสลบพูลงมาแต่เราบงแต่เรามองนะคือสีห้าไอรีบบ่อนนี้นะไก่สมโคนเพิ่นตัดสลบพูลงมาบักสูงๆแล้วกะ้างนั้นเขาไปเร็วเห็นธรรมชาตดงามไอรีอันเป็นบอ่บอบ่อได้เลยว่าถ้าว่า บ้ได้มาเบิ่งด้วยตาตัวเองนี้จะเฮอมาเบิ่งด้วยตาตัวเองความงามของที่นี่ฮะนัความงามของบ่อน,นี้นะพู้เลอได้ามาก็มาเบิ่งเด้องามมาดีได้ยกเขตนนี้นะเส้นทางจากเมืองงสาไปหานครหลวงขอนบางเป็นเส้นทางที่งามเส้นทางตัดใหม่เส้นนี้นะมันมีธรรมชาติหลายแบบ,แบบนี้แหละที่เ้าเห็นนี้นะเป็นจุดเป็นจุดอยู่ธรรมชาติเลาะมาแต่เมืองหงสาเพื่อสิหอดกันนครหลวงพอนบ,บาง ลอสมธรรมศาสตร์ที่รถบอร่อเมยแนนนอนขับรถดิ้นขับรถโห่เวลาว่างๆล่ะครับรถดิ้นขับรถโห่มาเบื้องแถวนี้นี่โอ้งามเลไรได้เลอวว่างละก็มาที่รถลาะส้มมึงเด้อไปข้าสิผาไปเบิ่งนี้หลายๆจุดมันยังซิมีหลายจุดกว่านี้เดี๋ยวขาสิภาาไปเบิ่งนี้ไป จุดนี้ก็เปลียนจุดชวมวิวอีจุดหนึ่งจุดบอนที่เฮาอยู่เดี๋ยวนี้นะงามเลยในจุดนี้นะเขาเห็นเส้นทางโค้งไปผู้น้อยนี้แล้วก็โค้งไปหอดพุนเขาเห็นสองเส้นทางเลยบอนนี้นะโอ้งามเลยทางเช่นนี้โค้งไปหอดพุนแล้วก็โค้งกลับขึ้นมากเห็นบอกโค้งกลับขึ้นมากเลยเห็นเส้นทางอยู่ปูนอยู่หลุมพูสูงสั้นสักคนได้บ่อนเฮาอยู่นี่นะเฮาสิลงไปนี่แหละครับ เส้นทางเส้นนี้เลยสิคโค้งไปหอดุนแล้วก็ธราารมชาติที่สําคัญนี่ธราารมชาตินี่งามเลยแถวนี้นะอ,อ้อมหอบไปด้วยธราารมชาติเขียวอ้อมหอบไปด้วยธรรมชาติที่เขียวสวยสดก็ง่าม,มันเลยแถวนี้นะป๊อปตอ์งามเลยเดี๋ยวห้าสิบาไปเบื้องต่ออีว่ามันมีผิ่เลยเด้มันสีง,งามเลมอแต่ละมองแต่ละมองหนะนะ่ะเดี๋ยวห้าสิบาไปเบิ้องอีไปไปเบิ้องอีจุดต่อไป นี้ก็เป็นอีจุดหนึ่งเป็นจุดส้มวิวธรรมชาติแล้วก็เป็นจุดส้มวิว,เส,ว,วเส้นทางโค้งเฮ้าสีสังเกตเห็นเส้นทางโค้งไปแล้วก็โค้งกลับขึ้นมาแล้วก็โค้งไปโค้งมาบ่อนนี้งามอะไรไดเฮาเห็นเส้นทางโค้งแล้วก็บเบิ้งธรรมชาติส้มธรรมชาติไปนำ้ำบ่อนนี้นะงามอะไรหดอู้นเลยเฮาสีเห็นหมู่บ้านนี่หมู่บ้านหนึ่งอยู่๊บักงาม เดี๋ยวห้าสิบห้าไปเบิ้งว่าเส้นทางนี้มันสิโค้งสั้เลิศเดี๋ยวห้าสิบห้าไปเบิ้งติดตามเนอะไป จุดนี้ก็เป็นจุดสําคัญอีจุดหนึ่งจุดนี้นะนะจุดนี้สําคัญนะเพราะว่าเขตนี้มันเป็นผู้มักเจินแถวนี้นะอ,อมหอบพอน,นี้ผู้เจินอ,อมหอบนี้นะเพิ่นเฮ็ดทางยะได้น้อยหนึ่งตอนเพิ่นเห็ดคือซีเมนต์อยู่แถวนี้ผู้เจินหลายอิลีหลายเท่าสังเกตเบิ่งเห็นแถวผู้นี้เจินอิลีมาหินก็นเจินลงมาทับทางนี่นะเดี๋ยวเท่าสีสังเกตเห็นมาหินครูโคโลอยู่แถวนี้เจินลงมาหลายอิลี แล้กาบ,บ่อนนี้มีพิ่นสิไดหินหินเป็ดซองทางอี้บ่อนนี้เพราะว่าทางเก้านี่ขีดินเจืดลงมาทับเลยทางเก้านะพิ่นสิได้เฮ็ดทา้งไม่อี้ตดทา้งไม่มาพีต่อพื้นหินอีกแย่แล้วก็ตอนนี้ก็ยังยง่คือกันนี่ถ้าเบิ่งฝนตกลิ่นนี่มันจอดลงมาห่อหลายป็นไดถ้าว่าฝนตกลิ่นอยู่เท่านี้เป็นมาหินจืดไหลายแท้่เดือดมาหินเจืดไหลขนาดแล้วก็ทางเก้านี่ก็เพิ่นปะเลยแล้วก็มาใส่ทา้งไม่พิ่นใส่ทา้งไม่ดี เดี๋ยวเ้าสิภาพไปเบิ่งหลายๆบ่อนในเส้นทางเส้นนี้มันจะมีแนวเลยได้บ่อนนี้เนี่ยเป็นดินเจินไหลหรือเป็นผู้เจิญไหลหรือบ่อนนี้เนี่ยไปเดี๋ยวสิภาพไปเบิ่งอี้ จุดนี้ก็เป็นตะบังในจุดนี้ก็ได้เป็นตะบังย้อนเนาเลยเพราะว่าเส้นทางมันโค้งหลายโคที่เขาเห็นนี่ก็โค้งน้ำโคห้อยแอนโคที่เหาเห็นนี้โคอันนี้เป็นโค้งไปน้ำเส้นทางเลยเส้นทางมันโค้งหลายละโคโคห้อยแอนก็โค้งน้ำเดียวเห้าสีผ้าไปเบิ้งโคโค้งค่อยคิดว่าโคโค้งอันนี้มียู่แต่แห้งเดียวในประเทศลราเนี่ยนะโคโค้งแบบนี้นะเดียวสิภาาไปเบิ้ง โคเส้นนี้โค้งไปตามเส้นทางเลยผู้มันโค้งหลายก็เลยโคโค้ขอของไปนั่เดี๋ยวเข้าสิภาพไปเบิง้ง พันเดโคง้งอะไรโคง้งเฮ้ยบ่เคยเห็นเธอโคง้งโคง้งก็เห็นเธอนี้เลยนี่โคง้ง ตอนนี้เข้าเข้าเขตเมืองจอมเพชรอันนี้เป็นเขตเมืองจอมเพชรแล้วเคซีฮอดนครหลวงพระบางและบานนี่เขาเขตเมืองจอมเพชรแล้ว ฮอดลงพระบางแล้วตวที่เฮาเห็นอยู่ทางหน้านี่เป็นน้ำาของเาเห็นอยู่ทางหน้านี่นะนะตอนนี้กำลังลงท้าบักข้ามบักไปฟ้าน้ำาของฟ้านั้นแมน้นนครหลวงพระบางฮอดแล้วบัดนี้ฮอดนครหลวงพระบางแล้วท่างสูงสั้นขนาดผ่านมาเมื่อกี้นี้ ตอนนี้เฮาก็เดินทางมหดท้าบักบ้านเชเนียงแม่นพอดีบักบางพอดีกาเลยเอารถขึ้นได้พอดีเลยเฮาสิเดินทางไปนาข้อหลงพระบางอยู่ฟ้านั้นขอครอบเจอเลยหลายเดอ้อที่ส้มแต่ต้นจนจบสำหรับคลิปนี้ขอจบสํำนี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกากคอมเมนต์อยู่ด้านลุมงเดอ้อ พราะว่าคอมเมนต์ของท่านเท่านั้นที่จะซ้อยเฮาเฮาเฮ็ดวิดีโอดีขึ้นขอขอบเจอหลายๆเด้ออย่าลืมคอมเมนต์อยู่ด้านลุมขอขอบเจอ